เตรียมตัวออกเดินทางได้วางไงสายตก 3 2 1 วันหยุดแล้ว เตรียมตัวไปตกปลากัน เช็คอุปกรณ์ที่สำคัญ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนภัสฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนภัสนะครับจาก YouTube นภัสฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ออกมาตกปลาอีกแล้วนะครับ อันนี้ตามคำเรียกร้องนะผม เอารอกแขนคู่มานะครับเดี๋ยวมา test ดูนะครับว่า จะ ผ่านไหมนะครับ อันนี้นะผมได้มาจาก Lazada นะครับถ้าท่านไหนยังไม่ทราบก็ไปเลื่อนไปดู คลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ลงไว้ แล้วก็คันอาชิโน่นะครับ นี่ คันอาชิโน่ ชาเลนเจอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้200กว่าบาทนะครับ ผมได้มา240ตัวนี้ประมาณ400ชุดนี้ก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับ นี่ คันนี้ คันตัวนี้ผมก็ได้ modify ใหม่นะครับนี่ ผมใส่เป็นด้ามไม้นะ ที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับเป็นคัน6ฟุตนะ อันนี้ผม โมมาเป็นด้ามไม้นะครับตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นของเดิมนะ นี่นะครับ คัน Challenger นะ คันราคาถูกนะของอาชิโน่ แต่ดูมันจะย้วยๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าวันนี้จะผ่านไหมนะทั้งคู่นะครับ รอกแขนคู่ กับคันอาชิโน่ ตัวนี้ modify มาแล้ว ตัวนี้ผมใส่กันรอยนะครับ คันอาชิโน่ก็จะเป็นเวท87นะครับ รอกแขนคู่นี่ก็ใส่สาย PE 1นะ สาย PE 1แล้วก็ สายหน้า ผมใช้สาย shock lead นี่ผมใช้30 ปอนด์นะครับ นี่นะ สายช็อค30 ปอนด์ มาดูนะครับว่าคันราคาถูกกับรอกราคาถูกวันนี้ชุดนี้จะ มีผลงานไหมนะครับจะผ่านไหมนะครับ เดี๋ยวไปลองรับชมกันนะครับวันนี้อากาศจะ ครึมๆนะผมมาสายแล้วนะ8 โมงกว่าแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะ โอเคนะครับขอรับชมครับ เยี่ยม เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว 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 จัดแล้ว จัดแล้วนะครับแต้มแรก เห็นไหม จัดแล้วนะครับแต้มแรก ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ กัดเหยื่อแล้วเรือดำน้ำลงตู่นะครับ นี่สีแดง ประมาณ 11 โมงแล้วเพิ่งจะมาแต้มแรกนะครับ นี่นะครับคันแขนคู่ นะครับรอกแขนคู่นะครับ กับคันอาชิโน่ โมดิฟายแล้วนะคันตัวนี้ นี่นะครับ สาย PE 1 shock lead 30 ปอนด์นะครับไซส์สวยๆเลยนะ แต้มแรก แจ๋ว มาดูนะครับจะมีเพิ่มไหมนะครับ มา 11 โมงแล้วเพิ่งจะเจอตัวกัดนะครับ เราออกสายนะครับ โอเคนะครับ แจ๋ว หักแล้วครับ เต็มเลย แต่อีกหนึ่งแต้มนะครับ ตัวนี้ไซส์แวนหน่อย นี่นะ กัดเหยื่ออะไรนะทวินมินิเหรอ ไม่แน่ใจทวินอะไรนะครับหลายทวินแล้วกันเนี่ยครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสมควรแก่เวลา วันนี้เราจะกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ผลงานก็ไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับได้แค่2แต้มนะครับ แต่ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ ก็ เอารอกมาทดลองนะครับเนี่ยรอกแขนคู่นะครับ กับคันอาชิโนะ ตัวนี้ modify แล้วนะครับนี่ใส่ด้ามไม้ รอกแขนคู่นะครับ ผลการใช้งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่า ก็ได้ครับใช้ได้อยู่ ตีแล้วมีส่งสายออกได้ดีนะครับ ไม่ฟูนะแต่ว่ามันยัง ถ้าเทียบกับรอกแบรนด์ มันก็ยัง โยกได้นิดนึงนะครับ มันอาจจะดูหลวมๆไปหน่อยนะครับ หมุนอาจจะไม่ลื่นเท่ารอกแบรนด์นะครับ แต่ก็โอเคครับได้อยู่ นี่นะสวยนะ กับคันอาชิโนะ วันนี้ช็อตเด็ดไม่ได้เยอะนะครับช็อตเด็ดมีน้อยนะครับ ได้แค่2แต้มเองหลุดไปประมาณ2ตัวนะ ปัญหาคือไม่อยู่ที่รอกกับคันแล้วนะครับปัญหาอยู่ที่คน ที่หาหมายนะว่าจะเจอหมายไหมนะครับ เนื่องจากหมายที่นภัสไปตกนี่จะเป็น หมายมหาชนนะครับ คือนักตกปลาเยอะนะครับตกกันไปตกกันมามันก็เลยอาจจะหาตัวยากนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาได้เยอะนะครับแต่ว่าก็พอได้สนุกนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ ฝาก ตามผลงานด้วยนะครับ มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนภัสฟิชชิ่งเลยนะครับแล้วติดตามผลงาน ทางนภัสฟิชชิ่ง ทาง YouTube ด้วยนะครับมีหลายอย่างนะครับมี อะไรลงเพลงไปบ้างแล้วเพลงแต่งเองนะครับดนตรีอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ดนตรีแบบเล่นกันเองนะดนตรีวงเล่านะครับ อาจจะยังไม่ ดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าห้องอัดนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามเพจอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่งนะครับอุดหนุนสินค้าด้วยนะครับแล้วก็ร้านพัดฟิชชิ่งทาง Lazada นะครับ มีผลงานมีสินค้าหลายอย่างให้เลือกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะ รอกแขนคู่ กับอาชิโน่ ชาเลนเจอร์นะครับ เห็นไหมครับเทียบ
มีบางครั้งไม่ได้ปลา ฝนก็ตกแดดก็ร้อนนักหนา ก็แค่ได้ออกมา ก็สุขอุราชื่นบาน